สวัสดีครับมาอยู่กันในช่องขโมยเงินแม่มาเล่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Spirit Wonder กับทุน 922 บาทนะครับ นะ ก่อนจะไปเล่นก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะ และที่สำคัญคอมเมนต์แรกปักหมุดคอมเมนต์แรกปักหมุดแล้วคอมเมนต์แรกปักหมุดไปดูนะมีกลุ่มเฟซเข้าด้วยนะไม่อยากให้พลาดกัน มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จัดไป มาดิ เอาดิ เอาดิ แม่เงียบจัด อะไรครับเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะแป๊บๆมึงดูดหมดอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวลดเบ็ดก่อนนะ ห้าวเมื่อกี้กะว่าแบบรวดเร็วทันใจไปเลย ไม่ได้ลดไปก่อนเหลือ500เร็วจัด มา โอเค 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 นิ่งว่ะเฮ้ยเป็นอะไรวะ ไอ้ผีสล็อตผีทำไมมึงไม่แจกเลยวะ มาสวย คิวโอ้โหน่าจะมีอีกแถวนึงนะ เต็มกราฟตามยิงโอ้โหมาหน้าผีลงแถวแรกดิ โอเคได้อยู่เอ มา ผีผู้หญิงนะเกอิชา โอ้ยหน้าผีดอกนี้สวย มา มาดิ มา scatter ลุ้นอีกตัวขออีกหนึ่งขออีกโอ้โหมาเร็วทันใจสัตว์เอ้ยรู้เรื่อง นะดอกนี้แตกดีคือจบชัยนะรู้เรื่องนะ ขอแบบแตกดีๆนะ ไป มา10หมุนไหวไหม ไม่ได้ ดอกสอง ยังนี่มามีหมาป่าอยู่ ไม่เข้า ขอแหลมๆสวยแหลมๆหน่อย สวยต่อเนื่องไปสวยต่อเนื่องไป มา เอโอ้โหไม่ได้นะ เสียดายวะ มา A ต่อเนื่อง สวยมี Y มาช่วย เปิดดีๆ สวยยังก็ได้ดอกนี้ สวย10ต่อเนื่องไป มี Y มาสวย ผีลงจาก2 J ไม่เข้า อะไร10โอ้โหดอกนี้เต็มกราฟรู้เรื่อง400นะ ไม่เข้าโอ้โหไม่ต่อเนื่องเสียดาย3โมงท้ายโอ้ขอแรมๆหน่อยดิ โอเคมา สวย มือลงแถวแรกดิ9ได้อยู่ โอเค ต่อเนื่องไป โอ้โหส่งมุมท้ายกำไรยังไม่เยอะนะ ได้แค่500กว่าบาทเองนะ โอเคเจมา โอ้ยดอกนี้สวยว่ะ ต่อเนื่องดิ ขอต่อเนื่อง มีวายช่วยได้ไหม ช่วยได้ โอ้โห โอ้โห แหลมแหลมดอกนี้500นี่แหละนะ Spirit Wonder จังหวะมันแจกดีจริงๆ มาต่อเนื่องไหม Q ได้อยู่ J ลงแถวแรกก่อนลูก A ได้อยู่10ไม่ได้ หมุนท้าย โอเค นะ ได้อยู่ ก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ